เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของวงการกีฬาที่เราต้องอัปเดตกันนะคะนี่แหละค่ะคณะรัฐมนตรีก็มีคำสั่งยุติบทบาทของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่ะราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรื่องให้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติอยู่ภายใต้คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติสืบเนื่องจากสถานการณ์ความไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็ความไม่ชอบธรรมของการดำเนินการของสถาบันการศึกษามีพฤติการจงใจหลีกเลี่ยงหรือประวิงการปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับของสถาบันอุดมศึกษาหรือคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งค่ะผู้บริหารมีพฤติการสอบไปในทางทุจริตซึ่งหากปล่อยให้เกิดให้มีปัญหาก็อาจจะล่าช้าต่อไปนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษาก็ทำให้ล่าสุดค่ะคณะรัฐมนตรีมีประกาศให้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเป็นสถาบันอุดมศึกษาอยู่ภายใต้บังคับของคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ